มาดูอดีตเพื่อไทยเมื่อวานนี้แถลงช่วงบ่ายช่วงเย็นกันบ้าง คือจริงๆเรารู้กันมาสักพักใหญ่ๆได้แล้วล่ะนะครับว่าเขาไม่ได้ไปต่อกับเพื่อไทย เพราะประกาศชื่อว่าที่ผู้สมัครสสกทมของเพื่อไทยไม่มีชื่อเขา
ใช่
เพราะฉะนั้นเขตดอนเมืองเขาจะไม่ใช่ตัวแทน แต่เมื่อวานนี้เพิ่งชัดเจนประกาศลาอย่างเป็นทางการ และบอกว่ายังเคารพพรรคเก่าอยู่นะยังรักเจ้านายเก่าอยู่ และจะไม่มีวันทำร้ายพรรคเก่าเขาก็คือเก่งการุณครับเมื่อวานนี้ตัวคุณการุณโหสกุลสสดอนเมืองพรรคเพื่อไทยนะครับได้แถลงข่าวลาออกจากพรรคเพื่อไทยช่วงเวลาประมาณสัก 17 นาฬิกาที่ร้าน Foresta Cafe สงประภาย่านดอนเมืองนั่นแหละแล้วก็บอกเลยนะครับว่าไม่ยอมเป็นนั่งร้านให้กับใครเด็ดขาดแล้วก็บอกว่าเป็นวันที่ยากลำบากที่จะก้าวผ่านไปแต่ตัดสินใจมาหลายวันกว่าจะมาถึงครั้งนี้นี่ถือเป็นวิกฤตที่ใหญ่และสำคัญในชีวิต พี่น้องชาวดอนเมืองให้โอกาสผมทำงานรับใช้มากว่า 20 ปีเริ่มตั้งแต่เป็นลูกยายบันแม่ค้าส้มตำจนมาทำการเมืองท้องถิ่นเป็นสขสกเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยและสสในนามพรรคพลังประชาชนแล้วก็พรรคเพื่อไทยแม้จะเจอวิกฤตใหญ่หลายครั้งโดนใบแดง2ครั้งแต่ประชาชนก็ให้โอกาสอบอุ้มตัวเองเสมอคติของผมคือความกตัญญูเป็นบุญคุณที่ต้องตอบแทนด้วยการทำงานเพื่อพี่น้องชาวดอนเมืองแล้วก็ได้ลั่นประโยคเด็ดนะครับบอกว่าต่อจากนี้ไปผมรู้สึกลำบากใจที่สุดผมจำเป็นต้องลาออกจากสสในนามพรรคเพื่อไทยไม่ต้องถามว่าไปไหนเพราะในอนาคตจะได้เห็นสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนว่าจะให้โอกาสตัวเองหรือไม่
เจ้านายผมก็รัก แต่ที่รักมากกว่าเจ้านายก็คือประชาชน ด้วยเกียรติของผม ผมจะไม่มีวัน ทำร้าย ไม่มีวันให้ร้าย อดีตนายกที่ผมรักทั้งสองท่าน แต่ในวันนี้ เมื่อทิศทางการเมือง เปลี่ยน ผมก็จะไม่ขอพูดเรื่องนี้อีกให้เป็นประเด็น เพื่อก้าวข้ามความขัดแย้งที่เกิดขึ้น แต่ผม จะขอเดินก้าวข้าม ความขัดแย้งนี้ ดอนเมืองไม่ทิ้งกัน การุณไม่เคยทิ้งใคร
เหมือนน้ำตาคลอเล็กๆด้วยนะคะ
ครับ ก็ชัดเจนแต่จริงๆก็รู้กันมานานแล้วครับเพราะว่าใน 21 เขตที่ประกาศรายชื่อออกมา
ไม่มีชื่อคุณเก่ง
เขตดอนเมืองของเพื่อไทยว่าที่ผู้สมัครเนี่ยจะเป็นคุณสุธนพจน์กิจธนาพิทักษ์ไม่ใช่ชื่อของคุณเก่งการุณก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับอาจจะกระแสหรืออาจจะปัญหาอย่างอื่นหรือเปล่าและหลังๆก็จะเห็นคุณเก่งการุณเนี่ยสนิทกับฝากฝั่งของไทยสร้างไทยอย่างคุณหญิงแล้วเขตนี้ก็เป็นหนึ่งในเขตที่แอบมีความหวังนะของไทยสร้างไทยในกรุงเทพส่วนอีกเขตหนึ่งก็คือย่านสายไหมนะครับคุณอนุดิษฐ์นาครทรรพนั่นก็เป็นอีกเขตหนึ่งที่ทางไทยสร้างไทยเขามาดหมายเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ ค่ะเมื่อวานนี้ในการแถลงของคุณเก่งการุณเนี่ยคือไม่ได้ประกาศว่าจะไปอยู่ไทยสร้างไทยนะคะแค่ประกาศว่าลาออกอย่างเป็นทางการจากพรรคเพื่อไทยแต่เดี๋ยวรอดูเพราะแนวโน้มก็มีความสนิทสนมกับทางคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์ด้วยนะคะ